ครับสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ คันนี้จะเป็น แรมเลต้า300นะครับ ทางร้านเรามาทำตัวโครงข้างนะครับ สวยเลยนะครับสีเทานะครับ สีเทาแลมโบ ตัวโครงนะครับโครงสร้างเราขึ้นมา ใหม่นะครับรุ่นนี้นะครับ ขึ้นมาใหม่คือจะเป็น โครงกลมนะครับแล้วก็สลักก็จะเปลี่ยนเป็นแบบสลักรุ่นใหม่นะครับถอดง่ายนะฮะ ปรับระดับได้เหมือนเดิมนะครับแต่เราเปลี่ยนเป็นระบบโครงใหม่นะครับเพื่อที่จะให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับโล่งขึ้นดีขึ้นนะครับ เหล็กก็จะเป็นเหล็กกลมนะครับ3 มิลนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะนี้ถอดง่ายนะครับเห็นเลยนะครับเห็นน็อต2ตัวไหมครับ ถอดสลักออกถอดพ่วงออกได้เลยนะครับมีขาตั้งพ่วงให้นะครับตั้งพ่วงก่อนเรา ถึงจะถอดน็อต สลักออกนะครับเพื่อที่จะถอดพ่วงนะครับ เดี๋ยวเราแถมตัว กุญแจแล้วก็ ขาตั้งพ่วงไปให้นะครับถ้าลูกค้าจะถอดพ่วงนะครับ มีทุกคันนะครับ เราจะแถมกุญแจให้ทุกคัน ถ้าเป็นตัวนี้นะครับถ้า จะติดระบบเบรกก็ได้นะครับแต่คันนี้เราไม่ได้ติดระบบเบรกนะครับ เพราะลูกค้าไม่ได้วิ่งทางไกลนะครับไม่ได้วิ่งเร็วนะครับถ้าวิ่งเร็วเกิน100นี่ต้องติดระบบเบรกนะครับ มีครบนะครับมีเบลต์นะครับ โช้ค YS นะครับรุ่นนี้ลูกค้าใส่เบาะด้วยนะครับเบาะเด็กนะฮะเบาะเด็กก็ สามารถยกออกได้ง่ายนะครับ ว่าเบาะตัวนี้เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กนั่งเพิ่มนะฮะเสริมเข้าไปนะฮะจะได้นั่งสบาย โอเคนะครับถ้ายังไงสนใจก็ลองคุยกันนะครับผมร้านสุนามินะครับ 087 085 4576 ช่างตั้ม สวัสดีครับ